พร้อมทะยานเข้ารอบตัดเชือกเป็นทีมสุดท้าย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดสนาม กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iStadium Football Variety ช่องที่รวบรวมสาระกีฬาต่างๆไว้มากมายก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกผมด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องเราก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ igamestadium@gmail.com ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เหมือนฝันอามัดเดียโลสุดปลื้มซัดนาทีสุดท้ายเขี่ยลิเวอร์พูลหล่น FA ครับอามัดเดียโลนะครับดาวยิงทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจว่าเหมือนฝันกลายเป็นจริงหลังสวมบทฮีโร่กดประตูในนาทีสุดท้ายของการต่อเวลาพิเศษเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบ 8 ทีม FA ครับด้วยสกอร์ 4-3 ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา อามัดเดียโลนะครับยอมรับกับสื่อหลังเกมว่าแฮปปี้สุดขีดที่ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองและรับลูกผ่านจากเลอันโด การ์นาโชซัดประตูชัยให้ผีแดงได้เฮลั่นในเกมแดงเดือดซึ่งทำให้ทีมยังมีลุ้นคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้แม้จะได้2ใบเหลืองจนโดนไล่ออกหลังถอดเสื้อฉลองประตู ฝันกลายเป็นจริงแล้วประตูนี้ทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้นและผมต้องการทำให้ได้แบบนี้อีก ผมมีความสุขมากสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการพาทีมชนะเกมนี้ดาวเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์นะครับเอ่ยพร้อมเสริมถึงจังหวะสับไก ตอนแรกผมคิดผ่านบอลคืนให้กานาโชแต่ผมเห็นกองหลังผมเลยตัดสินใจยิงเองมันเหลือเชื่อมากมันเป็นฝันของผมที่ยิงประตูชัยได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดผมอยากจะขอบคุณแฟนบอลมันเป็นเกมที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้ดังนั้นผมจึงอยากทำให้ได้แบบนี้อีก มันเป็นเกมที่เหลือเชื่อวันนี้เราสมควรชนะเราเล่นกันได้ดีมันเป็นประตูที่ดีที่สุดในชีวิตการค้าแข้งของผมมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญมาก คุณจำเป็นต้องเชื่อมั่นในทุกวินาทีของเกมนี่คือฟุตบอลผมผิดหวังที่โดนไล่ออกแต่สิ่งที่สำคัญก็คือชัยชนะการพิชิตลิเวอร์พูลได้เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมมากๆ ยินดีด้วยเจเกนคอปรับเสียดายลิเวอร์พูลทิ้งโอกาสเพียบตอนนำ2-1 เจเกนคอปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลรับเสียดายที่ลูกทีมไม่สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในตอนที่มีโอกาสทำได้ในช่วงสกอร์นำ2-1ซึ่งทิ้งจังหวะสำคัญไปหลายครั้งพร้อมชื่นชมผีแดงที่กล้าเสี่ยงจนพลิกนรกคว้าชัยชนะด้วยสกอร์4-3เจเกนคอปนะครับผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีของลิเวอร์พูลยอมรับผิดหวังที่ทัพหงแดงแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-4 หลังเสมอในเวลา2-2 ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดศึก FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา สถานการณ์ของทีมเยือนค่อนข้างดีกว่าในช่วงครึ่งแรกนะครับเมื่อมีสกอร์นำ2-1 และสร้างโอกาสทำประตูได้มากมายแต่น่าเสียดายนะครับที่พวกเขาขาดความเฉียบคมจนทำให้เจ้าบ้านยังมีลุ้นและในช่วง3นาทีสุดท้ายก็มาได้ประตูตีเสมอ2-2 จากอันโตนี ช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับเดอะเรดได้ประตูขึ้นนำเป็น3-2 และในครึ่งหลังหลังจากความผิดพลาดของดาวินนุนเยสกับฮาวิเอลเลียตส่งผลให้ทีมเสีย2ประตูจนสุดท้ายตกรอบ8ทีมอย่างน่าเสียดายซึ่งนี่ก็เป็นเกมสิ้นสุดเส้นทางการลุ้น4แชมป์ไปเรียบร้อย เจเกนคอปนะครับเปิดใจว่าเราเล่นได้อย่างสุดยอดตอนที่สกอร์นำ2-1 เรามีโอกาสมากมายซึ่งเราต้องปิดเกมให้เด็ดขาดและที่เหลือก็คือประวัติศาสตร์เราเกือบได้เข้ารอบในเวลาปกติและเกือบเข้ารอบอีกครั้งในช่วงต่อเวลาพิเศษสุดท้ายเราแพ้ในเกมนี้ขอแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ มันเป็นงานที่ยากมากเพราะยูไนเต็ดเต็มไปด้วยคุณภาพกล้าเสี่ยงต้องให้ความเคารพในเรื่องนี้มีหลายครั้งที่เราได้ดวลกันในเกมรับแบบตัวต่อตัวเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่นั่นคือปัญหา ยิ่งเกมต้องเล่นนานเท่าไหร่การตัดสินใจก็อาจจะไม่ค่อยดีนี่คือสิ่งที่ผมอยากพูดสิ่งสำคัญพวกเขากล้าเสี่ยงส่วนเราไม่ได้ใช้โอกาสที่มีจัดการพวกเขานายใหญ่ชาวเยอรมนีระบุ จองแชมป์ FA บรูโน่ เฟร์นันเดสคำรามหลังแมนยูเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับมิดฟิลด์ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลั่นวาจาว่าจะพยายามพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพมาครองให้ได้หลังจากพลพรรคปีศาจแดงระเบิดฟอร์มเด็ดพลิกเกมกลับมายิงประตูแซงชนะลิเวอร์พูล4-3 ในนาทีสุดท้ายของการต่อเวลาพิเศษถ้วยน็อกเอาท์รอบ8ทีมที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่17 มีนาคมที่ผ่านมาพร้อมทะยานเข้ารอบตัดเชือกเป็นทีมสุดท้าย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดสนามดวลกับลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือดเวอร์ชัน FA คัพได้อย่างสุดมันโดยทั้ง2ทีมนะครับผลัดกันกระซวกตะข่ายได้ชนิดพลิกไปพลิกมาโดยเกมทำท่าว่าจะเป็นชัยชนะของหงส์แดงอีกครั้งแต่ในนาทีที่ 120+2 เจ้าบ้านมาได้อามัดเดียโลตัวสำรองเป็นฮีโร่พังประตู4-3 ให้เรดเดวิลเอาชนะคู่ปรับสำคัญไปได้อย่างน่าระทึก เรามีนักเตะหนุ่มอยู่ในทีมพวกเขาต้องการเวลาและเมื่อพวกเขามีโอกาสได้เล่นพวกเขาก็ต้องแสดงให้เห็นถึงคุณภาพต่อการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามีความเชื่อมั่นเสมอปัญหาของเราอยู่ที่ความคงเส้นคงวาของฟอร์มการเล่นเท่านั้นกองกลางทีมชาติโปรตุเกสให้สัมภาษณ์ เราทุ่มเท 100% เราทุ่มเททุกอย่างเสมอกับสโมสรนี้ เราตั้งมาตรฐานเอาไว้สูง มันเป็นส่วนหนึ่งของเกมกับการถูกวิจารณ์ แต่เพราะเหตุนี้เราจึงได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซีซั่นนี้เราเล่นได้ไม่ถึงระดับที่เราทำได้ แต่เราต้องปรับปรุง เราพูดมาตลอดว่าเรามีเป้าหมายกับการคว้าอันดับ top 4 และพยายามคว้าแชมป์ FA คัพ เราจะทำให้ได้ตามเป้าหมาย FA คัพเป็น trophy ที่ใหญ่สำหรับสโมสรนี้ จ่อแชมป์ เอ็มบัปเป้ซัดแฮตทริก ฉลองลงเล่น 200 เกมในลีกให้ปารีส ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ โชว์ฟอร์มร้อนแรง โดยการบุกไปไล่ถลุงแบบไม่นับญาติ ใส่มงปาริเย่เละเทะในเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยงานนี้คิเลียน เอ็มบัปเป้สวมบทพระเอกซัดแฮตทริกเป็นการฉลองลงสนามครบ 200 เกมในลีกเอิงให้กับต้นสังกัดอีกด้วย คิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์แมงฉลองลงเล่นเกมที่ 200 ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส โดยการซัดแฮตทริกช่วยให้ต้นสังกัดไล่ตอนมงปริเย่6-2 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ลูกทีมของกุนซือหลุยเอลิเก้นะครับเดินหน้าบุกถิ่นสตาร์ดเดอลามอซองโดยความมุ่งมั่นที่จะเก็บ 3 แต้มให้ได้ โดยพวกเขานะครับเริ่มต้นได้อย่างสวยหรู เมื่อได้ประตูนำไปก่อน2-0 หลังเกมผ่านไป 22 นาที อย่างไรก็ตามนะครับมองปริเย่ก็ยังไม่ยอม ยิงประตูคืน 2 ประตูรวดทำให้จบครึ่งแรกนะครับสกอร์เป็น2-2 เข้าสู่ครึ่งหลังนะครับทีมเยือนเดินหน้าจัดเต็ม และได้อีก 4 ประตูรวดจากเอ็มบัปเป้ 2 ประตู ตามด้วยอีคังอิน และดูโน่เมนเดส จบเกม ปารีสแซงต์แชร์แมงชนะไปด้วยสกอร์ท่วมท้น 6-2 คว้า 3 คะแนนสำคัญได้สำเร็จสำหรับชัยชนะในแมตช์นี้นะครับทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงเก็บแต้มเป็น 59 คะแนนจาก 26 เกม ทิ้งห่างเบรสทีมอันดับที่ 2 ถึง 12 คะแนน และเหลือการแข่งขันอีกแค่ 8 แมตช์เท่านั้นทำให้ตอนนี้เปแอสเชจ่อที่จะได้แชมป์ลีกเต็มที่แล้ว นอกจากที่ปารีสแซงต์แชร์แมงจะได้ 3 แต้มแล้วนะครับ เอ็มบัปเป้ยังโชว์ฟอร์มฉลองการลงเล่นเกมที่ 200 โดยการตะบัน 3 ประตูทำให้เขาตะบันในลีกไปแล้ว 24 ประตูนำเป็นดาวซัลโวสูงสุด ขณะเดียวกันยังยิงให้ต้นสังกัด 38 ลูก จากการลงเล่นทุกรายการในฤดูกาลนี้ด้วย กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ หากในคลิปนี้มีการอ่านออกเสียงผิดพลาดประการใด ทางทีมงานต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ